ร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำสนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยตรามือและเครื่องเทศตรามือที่1อยู่คู่ครัวไทยมากกว่า60 ปี คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับในร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับผมพาคุณมาที่สี่แยกวิสุทธิกษัตริย์ครับเพื่อที่จะมาลิ้มลองนะฮะร้านเกาเหลาเนื้อร้านหนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาโด่งดังนะครับมาเป็นเวลา 80 ปี ชื่อร้านว่าเกาเหลาเนื้อไร้เทียมทานนั่นเองแต่ในพศนี้เนี่ยเขามีการร่วมกันทำงานกับคนรุ่นใหม่ครับก็เลยมาเป็นร้านชื่อว่า Tensuns ไร้เทียมทานตรงสี่แยกวิสุทธิกษัตริย์นี่เองฮะ กว่า 80 ปีของตำนานเกาเหลาเนื้อไร้เทียมทานย่านเวิ้งนครเกษมจากรุ่นอากงมาสู่เตียและก็ย้ายมาสู่รุ่นลูก ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของร้านนี้รุ่นแรกๆคงไม่พลาดที่นี่แน่นอน ในรุ่นลูกถือว่าเจอวิกฤตไม่น้อยเพราะว่าเวิ้งนครเกษมถูกไล่ที่ จะด้วยบุญที่สร้างด้วยกันมาหรือว่าอย่างไรไม่ทราบบอลมือกีตาร์อพาร์ตเมนต์คุณป้าแฟนพันธุ์แท้ของเกาเหลาเนื้อไร้เทียมทานแห่งเวิ้งนครเกษมซึ่งรู้จักกับเฮียบัตรเจ้าของร้านรุ่นลูกบอลจึงชักชวนให้มาเปิดร้านใหม่ด้วยกันที่ย่านวิสุทธิกษัตริย์จึงเป็นที่มาของร้าน Tensuns ไร้เทียมทาน เมื่อได้ลิ้มลองเกาเหลาเนื้อไร้เทียมทานรสชาติที่สุดยอดและเนื้อที่นุ่มเมื่อมันกระทบกับฟันเหมือนกับจะละลายทันทีแต่เฮียบัตรแกเล่าว่าจริงๆแล้วสูตรของแกไม่ได้มาเพราะว่าการสั่งสอนนะครับเพราะเตี่ยของแกเนี่ยหวงสูตรไว้มากๆแต่เฮียแกก็เรียนรู้จากการลักจำและเอามาปฏิบัติครับกว่าจะลงตัวเนี่ยใช้เวลานานทีเดียวแม้กระทั่งการสับเนื้อ ผมอยากให้ทุกคนมาพิสูจน์จริงๆนะครับที่แยกวิสุทธิกษัตริย์เขาเปิดวันจันทร์จนถึงวันเสาร์ตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาครับ ร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำสนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยตรามือและเครื่องเทศตรามือที่1อยู่คู่ครัวไทยมากกว่า 60 ปี